กราบสวัสดีครับกับพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้เป็น EP ที่ 28 แล้วนะครับพี่นี่มีพระให้พี่ๆเลือกหาเลือกชมหลายองค์ครับพี่สวยๆกันทั้งนั้นนะพี่เก่าๆเก็บๆไปนะครับพี่นี่ ฝากช่องนะครับกับช่องทีเด็ดพระบ้านๆพระเหมานะครับพี่สนใจติดต่อเบอร์โทรนะครับ 0956232847 นะครับพี่ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับฟรีครับฟรีทั่วไทยทุกองค์นะครับพี่นี่หรือว่าท่านพี่ๆจะ add ID ไลน์มาก็ได้นะครับ 0956232847 นะครับพี่นี่ฝาก EP ที่ 28 นะครับพี่วันนี้ ก็มีพระให้พี่ๆเลือกหาเลือกชมแบบหลายองค์จุใจแน่นอนครับพี่องค์แรกนะครับเป็น เหรียญหลวงปู่หมุนนะครับพี่นี่เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนโอ้โหสวยสวยจัดจัดเลยครับพี่นี่วัดสระแก้วปี 2543ป่ะครับนี่ครับ25เลยนะ2543นะครับพี่หรือว่าผมพูดผิดประการใดก็ขออภัยพี่ๆด้วยครับพี่อันนี้เป็นหลวงปู่หมุนนะครับพี่ต่อโค้งต่อโค้ดแบบสวยๆแบบนี้เลยพี่นี่ครับหรือว่าท่านพี่ๆท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมก็ add ID ไลน์มาทางเราได้นะหรือว่าโทรมาทางเราสายด่วนสายตรงทางเราได้นะพี่นี่ครับเนื้อหามังสาเป็นไงครับเก่าๆเก็บๆสวยๆแบบนี้ครับพี่นี่เป็นมังกรคู่ปะครับพี่หลวงปู่หมุนนี่โหสวย สวยจัดนี่ครับ นี่ครับหรือว่าท่าน พี่ๆท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมก็ add มาเลยครับนี่ ฝากกดติดตามช่องทีเด็ดพระบ้านๆพระเหมาด้วยนะพี่นี่โหสวยๆเส้นคมชัดลึกนะครับพี่นี่ นี่ครับนี่ เป็นไงครับเก่าๆเก็บๆจากหิ้งเลยพี่นี่ นี่ครับ หลวงปู่หมุนนะครับองค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่500 บาทแล้วกันนี่ครับองค์ถัดไปแล้วพี่นี่อันนี้เป็นปิดตาครับอันนี้เป็นปิดตา เชือกถักป่ะครับพี่นี่หลวงปู่เอี่ยมนะครับปิดตาเชือกถักหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่นี่ นี่ครับสวยๆครับนี่ครับดูมวลสารแบบเก่าๆเก็บๆนี่ครับอันนี้เป็น ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับเชือกถักนะครับพี่นี่โอ้โหสวยสวยจัดๆเลยครับพี่นี่ ดูเนื้อหามังสาดิเป็นไงเก่าๆจริงๆ เก่าๆจากหิ้งเลยพี่นี่ดูครับ ฝากกดกระดิ่งด้วยครับพี่เผื่อมีการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะพี่นี่นี่ครับสวยๆครับนี่ เชือกถักหลวงปู่เอี่ยมนะครับองค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่500 บาทแล้วกันพี่นี่ครับแบ่งกันไปครับองค์ถัดไปแล้วพี่นี่เป็น เหรียญหลวงปู่สุดนะครับพี่นี่เป็นรุ่นเสือเพ่นปี117นะพี่โอ้โหสวยจัดองค์นี้นี่เลี่ยมกงเลี่ยมกรอบมาแบบ แจ๋วๆแล้วพี่นี่คมๆแบบนี้พี่เป็นไง คมๆชัดๆอย่างเงี้ยพี่นี่ นี่ครับ นี่ครับหรือผมพูดผิดประการใดก็ขออภัยพี่ๆด้วยนะพี่นี่โอ้โหสวย สวยจริงๆครับองค์นี้หลวงปู่สุดนะครับ วัดกาหลงนะพี่นี่นี่ครับสวยๆครับ นี่ครับปี17นะพี่เป็นเสือเพ่นนะมาดูเสือเลยแบบสวยๆมีทรงรอยเส้นแบบสวยๆครับ นี่ครับตอกโค้ดตรงยันสวยๆแบบนี้เลยพี่นี่นี่ครับ นี่ข้างหลังเป็นยันตะกร้อนะพี่เนี่ยโหสวย สวยจริงๆครับเก่าๆเก็บนะครับนี่ครับเนื้อหามังสาเป็นไง สวยจริงๆครับพี่นี่ นี่ครับ นี่ครับหลวงปู่สุดนี่เป็นรุ่นเสือเพ่นนะครับปี17องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่700 บาทแล้วกันพี่ นี่ครับองค์ถัดไปแล้วครับพี่นี่เป็น เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับพี่นี่เป็นท้าวเวสสุวรรณวัดอะไรจุฬามณีป่ะครับพี่ นี่สวยๆเลี่ยมกรอบมาแบบ สวยๆเก่าๆอย่างนี้เลยครับพี่นี่โอ้โหกรอบ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับพี่นี่ นี่ครับดูข้างในครับนี่ โอ้โหสวยๆเก่าๆเก็บๆนี่ท้าวเวสสุวรรณนะครับพี่นี่มียงมียันแบบสวยๆแบบ เก่าๆแบบนี้นะพี่นี่โอ้โหมันๆเลยครับเนื้อนี่เป็นไง เก่าๆเก็บๆอย่างนี้นะพี่นี่ วัดจุฬามณีนะพี่นี่หรือว่าท่านพี่ๆท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมก็ add ID ไลน์มาทางเราได้หรือว่าโทรมาทางเราสายด่วนสายตรงนะพี่นี่มีต่อโค้ดแบบสวยๆแบบนี้ครับนี่ เก่าๆเก็บๆนี่ครับ เลี่ยมกงเลี่ยมกรอบแบบสวยๆครับ นี่ครับองค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่600 บาทแล้วกันพี่นี่ไปแบ่งกันไปครับองค์ถัดไปแล้วครับพี่นี่ อันนี้เป็นอะไร เป็นรูปหล่ออาจารย์ฟั่นนะครับพี่นี่รูปหล่ออาจารย์ฟั่นนี่โหเลี่ยมกงเลี่ยมกรอบมาสวยจริงๆ เลี่ยม นี่ครับ รูปหล่ออาจารย์ฟั่นนะครับพี่ นี่ดูข้างในโอ้โหดิ สวยๆแบบนี้พี่นี่ นี่อาจารย์ฟั่นนะพี่นี่ เก่าๆเก็บๆนี่ครับนี่หรือว่าท่านพี่ๆท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมก็ add ID ไลน์มาทางเราได้หรือว่าโทรมาทางเราสายด่วนสายตรงนะพี่นี่ รูปหล่ออาจารย์ฟั่นนะพี่นี่ นี่ครับสวยๆแล้วครับพี่นี่ ต่อโค้งต่อโค้งแบบแจ๋วๆแล้วอย่างนี้เลยพี่นี่ สวยงามๆนะครับสวยๆงามๆพี่นี่ นี่ครับ องค์นี้ผมแบ่งปัน ให้พี่ๆที่700 บาทแล้วกันพี่แบ่งกันไปครับองค์ถัดไปแล้วพี่นี่ครับเป็นพระผงอันนี้พระผงของขวัญวัดปากน้ำนะพี่นี่อันนี้เป็น นี่สวยๆอย่างเงี้ยพี่ นี่ครับยันเยินข้างหลังเป็นไงมวลสารเป็นไงสวยๆเก่าๆแห้งๆเลยครับพี่นี่ แบบแห้งๆอย่างเงี้ยพี่นี่ดูข้างในโอ้โหสวยจริงๆครับพี่นี่ พระผงของขวัญวัดปากน้ำนะพี่นี่ เก่าๆเก็บๆเป็นไง สวยๆแล้วแบบ สวยจริงๆข้างในครับพี่นี่ไม่มีอะไรสวยก็นี่แล้วพี่นี่นี่ วัดปากน้ำเลยดูยันดิยันข้างหลังเป็นไงสวยๆแห้งๆเก่าๆเก็บๆหรือว่าท่านพี่ๆท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมก็ add ID ไลน์มาทางเราได้นะพี่นี่หรือว่าโทรมาทางเราสายด่วนสายตรงนะครับพี่ฝากกดติดตามช่องทีเด็ดพระบ้านพระเหมาด้วยครับพี่กดกระดิ่งเผื่อมีการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับพี่นี่องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่700 บาทแล้วกันพี่ครับผมปากน้ำนะครับพี่ องค์ถัดไปนะครับ นี่เลยครับเป็นหลวงเขาเรียกว่าหลวงพ่ออีป่ะครับพี่นี่หลวงพ่ออีนี่วัดอะไรวัดสัตหีบนะครับพี่นี่โอ้โหเก่าจริงครับ เป็นไงเก่าๆเก็บๆสวยๆแบบนี้เลยพี่นี่ ปีละ2504นะครับนี่2504เนี่ยหลวงพ่ออีนะครับพี่ นี่ครับ นี่สวยๆเก่าๆโหดูดิ ดูแบบเส้นเก่าๆแบบมวลสารแบบเก่าๆแบบเก่าๆจากหิ้งนะพี่หลวงพ่ออีนะครับ นี่เก่าๆเก็บๆเป็นไง เส้นคมชัดนะครับเส้นคมชัดลึกนะหลวงพ่ออีนะครับพี่ ยันเยินแบบสวยจัดเลยครับพี่นี่ดูครับ ยันเยินแบบ สวยจริงๆครับคมๆเนี่ย2504นะพี่นี่ครับเก่าๆเก็บนี่ดูเลย หรือว่าท่านพี่ๆท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมก็ add ID ไลน์มาทางเราได้นะหรือว่าโทรมาทางเราสายด่วนสายตรงนะพี่นี่ ครับอันนี้หลวงพ่ออีปี2504นะครับนี่องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่700 บาทแล้วกันพี่แบ่งกันไปครับนี่ครับองค์ถัดไปเลยพี่ นี่ครับเป็นหลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาบันไดอิฐนะครับนี่ปี03นะครับพี่นี่ปี2503นะครับนี่อายุอะไร82 ปีนะครับนี่หลวงพ่อแดงนะครับนี่วัดเขาบันไดอิฐโอ้โหสวยจัดเลยเนี่ยเก่าๆเก็บๆนี่ครับดูข้างในครับนี่ เก่าๆเก็บๆไปพี่นี่ ดูดิ เก่าๆเก็บๆนี่ดิมวลสารแบบเก่าๆพี่นี่ดู ตาคมๆลึกๆแบบเส้นแบบลึกๆคมๆแบบนี้เลยพี่นี่ หลวงพ่อแดงนะพี่นี่สวยๆแบบนี้เลยพี่นี่ นี่ครับ เลี่ยมกงเลี่ยมกรอบมาแบบ สวยๆแล้วพี่นี่ กันนงกันน้ำนะพี่นี่ดูยันเนี่ยยันแบบ คมๆแบบโอ้โหอยากให้เห็นชัดๆเลยพี่นี่สวยๆจริงๆองค์นี้ นี่ครับหลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐปี03ครับองค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่700 บาทแล้วกันพี่ องค์ถัดไปเลยพี่นี่นี่ครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะพี่นี่นี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมโอ้โหแจ๋วจัดเลยรูป องค์นี้ นี่ครับ ดูดิหลวงพ่อเดิม นี่ครับเลี่ยมกงเลี่ยมกรอบโค้ดเคิร์ดสวยนะครับพี่นี่ หลวงพ่อเดิมนะพี่นี่ นี่ครับ เก่าๆเก็บๆอย่างเงี้ยครับเลี่ยมกรอบมาแบบ กันนงกันน้ำนะครับนี่ดูดิ เส้นแบบคมๆแบบนี้เลยพี่นี่ดูหลวงพ่อเดิมนะพี่ หรือว่าท่านพี่ๆท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมก็ add ID ไลน์มาทางเราได้หรือว่าโทรมาทางเราสายด่วนสายตรงนะพี่นี่ นี่ดู ตรงท้ายตรงตูดนะครับพี่โอ้สวยจัดเลยนี่มีตอกโค้งตอกโค้ดปะครับพี่นี่ นี่ครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆไง มีรอยแบบคราบเก่าๆมาจากหิ้งเลยพี่นี่หลวงพ่อเดิมนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะพี่องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่700 บาทแล้วกันพี่แบ่งกันไปครับพี่นี่ องค์ถัดไปแล้วพี่นี่เป็นอะไร เหรียญนะครับเหรียญห้าเหลี่ยมหลวงปู่ทวดนะครับนี่ข้างหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะครับนี่ โอ้โหสวยจัดองค์นี้นี่ นี่ครับ นี่ครับเหรียญห้าเหลี่ยมหลวงปู่ทวดนะครับพี่นี่นี่ครับเก่าๆเก็บเนื้อหามังสาเป็นไง เก่าจริงพี่นี่ หรือว่าท่านพี่ๆท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมก็ add ID ไลน์มาทางเราได้นะหรือว่าโทรมาทางเราสายด่วนสายตรงนะครับพี่ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะฟรีครับฟรีทุกองค์ฟรีทั่วไทยนะครับพี่นี่นี่เป็นไง หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับพี่นี่ ข้างหลังเป็นหลวงพ่อทิมนะครับนี่นี่สวยๆแบบนี้เลยนี่ หลวงพ่อทิมโอ้โหเก่าคมครับเส้นคมตาลึก เป็นไงครับพี่ตาลึกโอ้โหเส้นวงเส้นผมครับ ตาลึกแบบดวงตาแบบคมๆปากคมๆแบบนี้พี่ดิดู นี่ครับ องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่600 บาทแล้วกันพี่นี่องค์ถัดไปแล้วพี่ นี่แหละครับหลวงพ่อกันนะครับพี่เนี่ยวัดพระญาติปะครับพี่ หลวงพ่อกันวัดพระญาตินะพี่เนี่ยโอ้โหสวยแบบสวยแบบสวยเก่าๆแบบ เก่าๆแบบเก่าๆจริงครับนี่ครับดูแบบเนื้อหามังสาแบบเก่าๆพี่เนี่ย ดูดิ เก่าคมชัดลึกนะพี่นี่นี่ครับหลวงพ่อกันวัดพระญาตินะครับพี่นี่เป็นไงเส้นแบบเก่าจริงๆครับองค์นี้ปี2469นะพี่นี่ โอ้โหเก่าจริงห่วงเฮิงแบบเก่าๆแบบนี้เลยพ.ศ. 2469นะพี่นี่เป็นไง เก่าๆแบบนี้เลยครับพี่นี่ หลวงพ่อกันเนี่ยดูยงดูยันนี่ครับนูนชัดเจนนะพี่นี่เก่าจากหิ้งแน่นอนครับผ่านการใช้งานมาแบบ ดูดิ สวยๆอย่างนี้เลยพี่นี่ดู นี่ครับเก่าๆเก็บนี่ครับ หลวงพ่อกันนะครับวัดพระญาติองค์นี้ผมแบ่งปัน ให้พี่ๆที่700 บาทแล้วกันพี่อ่ะแบ่งกันไปครับองค์ถัดไปเลยพี่นี่ นี่ครับหลวงองค์ถัดไปเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ หลวงปู่เอี่ยมปะครับนี่หลวงปู่เอี่ยมนี่หลังยันสี่นะครับพี่นี่สวยๆสวยๆครับ ถ้าผมฟุดฟัดอะไรไปก็ขออภัยพี่ๆนะครับพี่เป็นหวัดนะครับพี่ต้องขออภัยพี่ๆด้วยครับพี่ เป็นขี้มูกแล้วก็ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับพี่นี่ นี่ครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับนี่ ปีอะไรปี2467นะครับพี่นี่ปี2467นี่ข้างหลังแบบยันแบบสวยๆนี่ปี2467นะครับพี่โอ้โหยันสี่นะครับหลวงปู่เอี่ยมยันสี่นะโอ้โหเก่าๆเก็บเนื้อหามังสาเป็นไงเก่ากึกเก่าจากหิ้งพี่เนี่ยดู เก่าจริงเส้นคมเส้นอะไรเส้นยันยังคมๆอยู่พี่เนี่ยดู แบบคมๆนูนๆดูดิ สวยๆนี่ นี่ครับดูด้านหน้าเนี่ยแบบเก่าๆเลยครับนี่ หลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่เนี่ยโอ้โหสวยๆสวยจริงองค์นี้นี่ไง คราบเก่าๆคราบแบบกึกๆเก่าๆนี่ครับนี่ นี่ครับหลวงปู่เอี่ยม องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่700 บาทแล้วกันพี่นี่ครับองค์ถัดไปแล้วพี่นี่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรพุทธซ้อนหลวงปู่ทวดปะครับนี่พุทธซ้อนหลวงปู่ทวดนี่ครับข้างล่างเป็นหลวงปู่ทิมนะครับเนี่ยพุทธซ้อนหลวงปู่ทวดข้างล่างหลวงปู่ทิมนะครับพี่โอ้โหเก่าเก็บ นี่วัดช้างให้นะครับพี่นี่นี่เป็นไง ดูข้างในได้เก่าๆกึกๆอย่างนี้เลยพี่นี่ นี่ครับคมๆตาคมๆแบบเส้นคมๆแบบนี้เลยพี่นี่ แบบทะลุทะลุจอเลยพี่ เป็นไง เนื้อหามังสาเป็นไงสวยๆนี่ครับ ด้านหลังก็แบบนี่ครับ เขาเรียกว่าอะไรเจดีป่ะครับพี่นี่ด้านหลัง นี่ หลวงปู่ทวดหลวงพ่อทวดนะครับพี่นี่ หรือว่าผมพูดผิดประการใดก็ขออภัยพี่ๆด้วยนะพี่นี่ นี่ครับสวยๆเก่าๆเก็บดูมวลสารข้างในแบบเก่าๆเลยดูดิคราบเก่าๆคราบหิ้งแบบเก่าๆกึกๆเลยครับนี่ดู องค์นี้ พุทธซ้อนหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดกับหลวงปู่ทิมนะครับองค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่600 บาทแล้วกันพี่อ่ะแบ่งกันไปครับพี่นี่เลยครับนี่ เหรียญอาจารย์ฟั่นโอ้โหนี่ สวยจริงๆองค์นี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะพี่นี่เป็นเนื้ออัปปาก้านี่ปี07นี่ครับปี07โอ้โหสวยจัดพี่นี่ ปี07 2507เนื้อปากก้าหายากจริงๆครับนี่โอ้โหดูเส้น แบบเส้นคมจริงๆเนื้อปากก้าดู รอยตรงรอยตัดแบบสวยๆแบบนี้พี่นี่ดู เนื้อปากก้านะพี่ พระอาจารย์ฟั่นเนื้อปากก้าปี2507นะครับโอ้ดู ส่องไปโอ้โหคมชัดลึกนะแน่นอนครับโอ้โหองค์นี้แบบ เก่าๆจริงๆแบบสวยๆแบบ 100% เลยครับพี่นี่ นี่ครับสวยๆแบบโอ้โหสวยจริงๆเนื้อปากก้าครับหายากครับพี่นี่เนื้อปากก้าหายากจริง นี่แหละครับนี่ พระอาจารย์ฟั่นนะครับพี่นี่โอ้โหสวย รุ่นแรกนะพี่นี่ ปี2507โอ้โหสวยคมชัดนี่ด้วย รอยหงรอยห่วงรอยแบบสวยจริงๆครับองค์นี้ อาจารย์ฟั่นนะครับนี่ นี่ครับ หรือว่าท่านพี่ๆท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมก็ add ID ไลน์มาทางเราได้นะหรือว่าโทรมาทางเราสายด่วนสายตรงนะครับพี่นี่ นี่ครับพระอาจารย์ฟั่นเนื้อปากกาองค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆ1,300 บาทแล้วกันพี่นี่อ่ะ องค์นี้ผมแบ่งปันกันไปครับนี่สวยสวยจัดเลยครับเนื้อปากกาครับ องค์ถัดไปแล้วครับพี่นี่ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะปี2511นะครับนี่สวยจัดสวยคมๆแบบเนื้อหาแบบเก่าๆเก็บๆไปพี่นี่ดู สิ่งข้างในแบบโอ้โหเก่าๆจริงๆครับนี่ดำๆแบบดำๆเมี่ยมๆเลยครับพี่นี่ เนื้อเก่าๆเก็บๆหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่เนี่ยโอ้โหสวยตาคมชัดลึกนะพี่ ใบหงใบหูนะครับสวยๆแบบนี้พี่เนี่ยดูดิ คมๆชัดๆเลยพี่หลวงปู่โต๊ะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะปี2511ครับพี่นี่ปี2511เนี่ยโอ้โหยัน เขาเรียกว่ายันอะไรยันนะบ้าครับพี่หรือว่าผมพูดผิดประการใดก็ขออภัยพี่ๆด้วยพี่เนี่ยโอ้โหสวยเก่า แบบสวยจริงๆองค์นี้ครับ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่นี่ นี่ครับ องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่500 บาทแล้วกันพี่แบ่งกันไปครับนี่ครับ องค์ถัดไปแล้วพี่นี่ นี่อันนี้เป็นอะไรเนื้อผงหลวงปู่โต๊ะปะครับนี่จากข้างหลังเป็นยันนะโอ้โหสวยจัดอันนี้เป็นรูปอะไรรูปหยดน้ำปะครับพี่เลี่ยมกงเลี่ยมกรอบมาแบบ สวยจัดๆเลยพี่นี่กันนงกันน้ำแบบกันแบบ สวยพี่นี่กันน้ำเข้ากันแบบสวยๆแบบนี้นี่ดูเก่าๆเก็บๆเป็นเนื้อผงนะพี่เนื้อผงหลวงปู่โต๊ะนะพี่นี่ครับสวยๆนี่ครับเก่าๆเก็บๆเป็นไงดูมวลสารดิ มวลสารแบบเก่าๆแบบนี่ครับ นี่เลยหรือว่าท่านพี่ๆท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมก็ add ID ไลน์มาทางเราได้นะหรือว่าโทรมาทางเราสายด่วนสายตรงนะครับพี่ฝากกดกระดิ่งครับเผื่อมีการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยพี่นี่นี่ครับฝาก EP ที่28ด้วยครับพี่นี่นี่ข้างหลังเป็นยันนะนะครับพี่โอ้โหหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะพี่นี่ นี่เก่าๆเก็บๆแบบมวลสารแบบแห้งๆสวยๆแบบนี้นะพี่นี่ นี่ครับ องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่600 บาทแล้วกันพี่แบ่งกันไปครับพี่นี่ครับองค์ถัดไปครับ เป็นล้อแม็กหลวงพ่อโตะนะครับโอ้โหเก่าครับคาบเก่าๆแล้วพี่นี่ ล้อแม็กหลวงพ่อโตะนะครับพี่นี่ ดูเร็วนี้โอ้โหสวยจัด สวยจริงองค์นี้ครับนี่ล้อแม็กหลวงพ่อโตะนะครับนี่ครับฝากช่องทีเด็ดพระบ้านๆพระเหมานะครับ EP ที่28แล้วนะครับพี่นี่ครับ EP ที่28แล้วนะพี่นี่ดูข้างหลังนี่ยันเดินเส้นยันแบบเก่าๆแล้วพี่นี่ เหรียญล้อแม็กหลวงพ่อโตะนะครับนี่ครับหรือว่าผมพูดผิดประการใดก็ขออภัยพี่ๆด้วยครับพี่นี่ครับ ล้อแม็กหลวงพ่อโตะ องค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่700 บาทแล้วกันพี่ นี่ครับองค์ถัดไปพี่เนี่ยโอ้โหอันนี้สวยอันนี้สวยคมนะพี่นี่ ล้อแม็กหลวงพ่อโตะเหมือนกันนะครับนี่อันนี้สวยสวยคมแบบสวยคมคมแล้วพี่นี่เลี่ยมกงเลี่ยมกรอบมาแบบ ลุงเก็บไว้ดีมากครับเหรียญอันนี้ นี่ครับเหรียญองค์นี้แบบเก็บไว้ดีมากเลย มากครับพี่ นี่ครับสวยๆเก่าๆเนื้อหาแบบเก่าๆแล้วพี่นี่คาบหิ้งเขาเรียกคาบหงคาบหิ้งสวยๆอย่างนี้เลยนี่ดูดิ หรือว่าท่านพี่ๆท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมก็ add ID ไลน์มาทางเราได้หรือโทรมาทางเราสายด่วนสายตรงทางเราได้ครับพี่นี่ นี่ครับ สวยๆเก่าๆเป็นไงเก่าๆเก็บข้างหลังครับอันนี้แบบ สภาพแบบ 95% เลยครับพี่เนี่ยดู 95% นะสภาพแบบสวยๆครับ สวยจริงๆองค์นี้นี่ครับเลี่ยมกงเลี่ยมกรอบมาแบบเก่าๆเก็บดูดิแบบนี้สวยเลี่ยมกรอบมาสวยจริงๆครับองค์นี้ผมแบ่งปันให้พี่ๆที่700 บาทแล้วกันพี่อ่ะแบ่งกันไปครับวันนี้ก็ มีพระให้พี่ๆเลือกหาเลือกชมหลายองค์นะพี่ ถ้าผมพูดผิดประการใดไปก็ขออภัยพี่ๆด้วยครับพี่วันนี้แบบเป็นหวัดนะคัดจมูกนิดหน่อยนะครับพี่ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับพี่ วันนี้เป็น EP ที่28นะครับพี่นี่ ฝากช่องเลยครับพี่นี่กับช่องทีเด็ดพระบ้านๆพระเหมานะครับสนใจเบอร์โทรนะครับ0956232847นะครับทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะฟรีทั่วไทยฟรีทุกองค์นะครับหรือว่าท่านพี่ๆจะ add ID ไลน์มาก็ได้ครับ0956232847นะครับพี่นี่วันนี้ก็ขอขอบคุณที่พี่ๆเข้ามารับชม EP ที่28นะครับก็ขอขอบคุณมากครับผม